ครับ TJ-CLUB แต่งรถเช่นเคยนะครับ ก็เรา แนะนำสิ่งดีๆให้กับลูกค้าเสมอนะครับสำหรับลูกค้าที่มาที่ร้านนะครับ จะได้จอที่ดีกว่าจอปกติตาม ที่ติดตั้งทั่วๆไปนะครับยังไงนะครับ ตัวนี้เรามีระบบ ดี เอส พี นะครับ การควบคุมเสียงออกมาแบบธรรมชาตินะครับ เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นจอทั่วๆไปเนี่ย ไอ พี เอส นี่ก็คือจอก็คือจอแก้วธรรมดา แต่ตัว ดี เอส พี เป็นระบบนะครับ อันนี้การใช้งานเนี่ย นะครับ สามารถปรับแต่งเสียงนะครับ ผมตามความพึงพอใจได้เลย เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นแรมสี่รอมหกสิบสี่นะครับ ก็ลื่นไหลพอสมควรนะครับ เสียงเนี่ยจะไป ทาง ด้านคนนั่ง นะครับ ด้านคนขับนะฮะ แถวสองนะครับ ได้หมดเลยตามความพึงพอใจนะครับ ปรับตั้ง อี คิว ได้ ตามความพึงพอใจเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย ลูกเล่นเยอะนะครับ มันโหลดตัวของ Netflix ไปแล้ว กล้องบันทึกหลังนะครับ ผมก็ดูที่ตัวของจอได้เลยนะครับ เพราะเรามีโปรโมชั่นแถมตัวของกล้องนะฮะให้อยู่แล้วนะครับ Netflix โหลดมาให้อยู่แล้วนะครับผม YouTube นะครับ Google นะครับ มาครบๆนะฮะ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เพราะว่า ROM เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ โหลด Play Store เพิ่มเติมได้นะครับ สนใจติดตั้งนะครับ งานดีๆแบบนี้นะครับ พรีเมียมแบบนี้นะครับ ก็ร้าน TJ-CLUB แต่งรถเช่นเคยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับผม มาพร้อมจอเพดานกลางนะครับ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวมาชมกัน ภาพนี่แบบ สมบูรณ์มากนะครับ ก็จอหน้าเล่นยังไง จอกลางเล่นแบบนั้นนะครับ ผมงานคมชัดนะครับ ชัดมากๆนะครับ สนใจครับ โทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ ร้าน ที เจ ยินดีรับใช้ครับ ขอบคุณครับ